เนื้อนำเข้า จากประเทศอะไรนี่ก็คือกินได้หมดนะครับเพราะว่าเป็นนะฮะมาแล้วเนื้อมี4แบบอันนี้เห็นมันมี4น้ำมันมีน้ำอะไรบ้าง อันนี้พอดีผมจิ้มไปแล้วนะอันนี้คืออะไรฮะ อร่อย
我也想要，爸爸，我也想要拍。ทำไม ดังจัง
สวัสดีค่ะซีซีค่ะ สวัสดีค่ะ อ้าวซัมเมอร์ไม่มาเหรอคะ
ไม่มา
<laughs>
ทำไมเนี่ยทำไม เอามา
นะครับมากินข้าวฮะแต่ว่าวันนี้ มีคนอย่างนี้มาครับ เจียวเขา ล้มข้อเท้าหัก ล้มข้อเท้าหักฮะ โอเค นิ้วเฉียวริวู อ๋อโอเคอันนี้มันก็เป็นให้เล่นกอดเข้าไป <laughs> มาทำไมเป็นอย่างนั้นซีซี มาทำไมต้องใช้ไม้เท้า
หนูลง
มาม่าล้มใช่ไหม สงสารมามาไหม
กินไม่ได้
สงสารมามาไหมสงสารไหมคะ
ทำไมกินไม่ได้
อันนี้ ไม่ได้อันนี้มันเศษมันเศษเอ้ย อันนี้มันเศษไม่ต้องกินเอ้ย นั่น โอเค เชียววันนี้ร้านอะไรนะหม้อไฟเนื้อบุฟเฟ่ หม้อไฟเนื้อแล้วก็บุฟเฟ่ด้วยนะครับ วันไหนที่ จะมากินพวกเนื้อเนี่ยนะครับก็ แม่เจียวจะมาไม่ได้เลยเพราะว่า <laughs> เขาได้กินเนื้อไม่ได้เขาเหม็นฮะแล้วก็กินไม่ได้นะครับ วันนี้ก็เลยแอบมากินกันเท่านี้นะครับ เพียงแต่ว่าแม่เจียวมาไม่ได้ก็เลยเขาก็เลยดูแลน้องซัมเมอร์ โอเคมีไหนเรานั่งไหน อ๋อเจอ อ๋อ กำลังถามว่านั่งไหน อันนี้ขนมป้าป่ายังไม่เอาค่ะ
给我想要烤箱，
啊，
在那呀。
这个肉是你知道吗？
爸爸过来，你给我拿去。
เอาไปเอาเลย โอเค เดี๋ยวผมจะเริ่มไปตักละ
它是按照
นะ อ๋อเดี๋ยวเราถามเมนูเจียวนิดนึงก่อน แล้วค่อยไปตักฮะ ที่นี่มันยังไงนะเจียว
เป็นหม้อไฟบุฟเฟ่ต์เน้น
姐姐呢？
เนื้อที่นำเข้า
เนื้อนำเข้า
แต่ว่า
นำเข้าจากประเทศอะไร
ก็มีหมูอยู่ประเทศญี่ปุ่นบ้างอะไรบ้างไม่รู้ค่ะ
อืม
แต่
我也想要。
ดูสไตล์เขาก็จะแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนิดนึงเนาะ
ญี่ปุ่นนิดนึงเนาะเพราะดูการตกแต่งนะฮะ
ใช่
แล้วบุฟเฟ่ต์คนละเท่าไหร่หัวละเท่าไหร่
หัวละ
ประมาณ
90หยวน
90หยวน ก็ประมาณหัวละ 450 บาท
มีสองแบบ มี 90หยวนกับอันนี้คือราคาเต็มนะแต่ที่เจียวบอกคือราคาหลังจากที่ลดนะที่
นะ อ๋ออ๋อ
ชอบซื้อที่อันนี้
อ๋อเขาไปซื้อในแอปนะครับ แอปทางมือถือมันจะลดมีตัวโปรโมชั่น
มีโปรโมชั่นไปช่วงเขาอย่างเนี้ย
อ๋อที่จริงมัน168ไอ้บุฟเฟ่ที่ว่า90หยวนเนี่ยมันรวมเครื่องดื่มรวมอะไรป่ะ
รวมทั้งหมดแล้วไม่ต้องสั่งอะไรพิเศษนอกจากว่ามันมีสองแบบแบบหนึ่งคือแพงกว่านิดนึงแต่กินเนื้อได้เยอะกว่านี้เนื้อเขาจะเอามาให้นี่
อ๋ออ๋อมันจะเป็นชุดที่อ๋อโอเคโอเค เข้าใจอ๋อแต่เราสั่งชุด128มั่ง
ใช่ใช่
อ๋อเราสั่งชุด128นะฮะแต่ว่าลดเหลือ90โอเค
กินข้าวก่อนได้ไหม
พวกนี้ก็กินได้หมดเลยเหรอเออนี่มากิน
กินได้หมดเลย
อันนี้มากินขนมกันก่อนละ
ยังไม่ทันกินข้าวมากินขนมเลย ไหนชิมหน่อยสิ อันนั้นน่ะครึ่งหนึ่งก็ได้
อืม
โอ้โหไม่กินข้าวแล้วเหรอหนู
妈妈，这可能是芋，
นี่นี่นี่คนนี้ฟรี
ดูดิ
<laughs>
这个可能是芋头味吗？
香蕉味。
那我能不能吃一半芋头？给我一半呀！
เนี่ยนะครับกลุ่มของเนื้อนะฮะมาแล้วเนื้อมีสี่แบบ
อันนี้เป็นหมูนอกจากนี้เป็นเนื้อ
อ๋อหมู
你好，
อ๋อ
就是刚才看到有一位老人，这个老人是有没有60岁了？
70岁了。
有了是吧？那的话是这样的，我们这边的话，就60岁以上的老人的话，跟小孩他是同价位的。
哦，那我不要了。
哦，对对，就。
พวกเนื้อเมื่อกี้ เจียวบอกว่าถ้าหมดก็คือสั่งให้เขามาเสิร์ฟใหม่ได้เรื่อยๆครับ นี่ก็คือกินได้หมดนะครับเพราะว่าเป็น บุฟเฟ่ต์นี่น่าจะเป็นอะไรนี่เป็นพวกซาลาเปาอ๋อไม่ใช่ นี่เป็นเกาลัดครับผม เกาลัดหมดหรือเปล่าอ๋อมีหลายอย่างมีซาลาเปามีเกาลัดนะฮะ เกี๊ยว ขนมจีบ อันนี้อะไร อ๋อนี่เป็นพวกข้าวผัดพวก เท้าไก่นะฮะ เท้าไก่พะโล้ อันนี้น่าจะเป็นอะไรกิมจิ อันนี้จะเป็นพวกเหมือนแบบ ยำเครื่องในอะไรประมาณนั้นนะฮะสไตล์จีนๆ โซนนี้จะเป็น พวก ผลไม้สลัด ตรงนี้ก็เป็น วัตถุดิบ ที่เอาไว้ จิ้มหม้อไฟที่แบบลวกที่หม้อไฟ เมื่อกี้วนมาตรงนี้นิดนึงโอ้ซีซีอยู่โซนนี้เยอะมาก โซนนี้เป็นขนมใช่ไหม อันนี้ก็ <laughs> นะฮะเมื่อกี้เนี่ยมีเค้กมีอะไรครับนี่เป็นโซนแบบ อ๋อเป็นโซนแบบญี่ปุ่นนิดๆนะฮะ มีพวก ซูชิมีอะไรพวกนี้นะฮะ อันนี้เห็นมันมีสี่น้ำมันมีน้ำอะไรบ้าง
มะเขือเทศอันนี้ของคนญี่ปุ่นชาบู
อ๋อชาบูน้ำชาบู
น้ำชาบู
อันนี้น้ำมะเขือเทศแล้วทางนู้นอะไร
อันนี้มะเขือเทศเด็กกินได้ อันนี้หม่าล่ากับต้มยำกุ้ง
ฮะ นี่น้ำหม่าล่านะครับ แล้วก็น้ำต้มยำกุ้งของไทยเหรอ
กับต้มยำกุ้ง ใช่ค่ะ
อ๋อเขียนว่าไทยกัวต้มยำกุ้งเลยเหรอ
它是冬阴功啊。
ต้มยำกุ้งโอ้นี่คือของไทยเลยนะ <laughs> น้ำต้มยำกุ้งนะฮะ โซนนี้ก็เป็นพวกโซนตักน้ำจิ้มนะครับ มีหลายๆอย่างมีพริกมีกระเทียมมีซอสมีอะไรพวกนี้นะฮะ แล้วก็พวกน้ำมันต่างๆพวกนี้ บริเวณนั้นก็มีไอติมนิดหน่อย เฮ้ยซีซี ซีซีปีนเอาเครื่องดื่ม ก็ตักให้เจียวด้วยฮะ เจียวไม่สะดวกเดินแล้ว อันนี้เป็นพริกที่เขาทอดน้ำมันนะ น้ำมันหอย ใส่ด้วย อันนี้เป็นอะไร อันนี้เป็นพวก เต้าเจี้ยว พริกป่น อันนี้ ชูหมู อันนี้เป็นน้ำจิ้มแบบงาอันนี้เป็นงา นี่จะหอม นี่ถั่ว
像水在那个台台上，就是你考的那个你说你，你就问阿姨，你不要
นี่
那边，
问我啊。
那边靠这边，你上去嘛靠这边。
อืม อร่อย อร่อยไหมคะ
เอาไว้
熟了吗？
熟了可以吃，
熟了，走吧。
谢谢，可以吃这个。
妈妈，这我嚼不动。
再给小西夹一块，
妈妈，我嚼不动。
多嚼一下。
ซีรสชาติเป็นไงฮะ โอ้ย
坐这里。
โผล่มาเฉย
我想坐这里。
ซีรสชาติเป็นไงคะ
你想坐这里啦？
ซีซี
嗯。
อร่อยแบบไหนน้ำจิ้มเป็นยังไง
没有肉，这是ทำเอง
ซีซีทำเองซีซีทำแบบไหนหวานหวานหรือว่าเค็มเค็ม เปรี้ยวเปรี้ยว
不地不地，
我想坐这里。
还弄呀，我问他弄弄呀。
เอาให้อ๋อเป็นออกเค็มๆนะฮะ เค็มๆไม่เผ็ด
我想坐东尼爸爸。
吃嘛吃。
等一下，爷爷不好出去。
อันนี้ที่สโนว์กินนี่เป็นกุนเชียงนะฮะ กุนเชียงแบบไทยอ่ะที่มันหวานๆอ่ะนะฮะแต่ว่ามันเป็นเส้นเล็กๆอันนี้ขนมจีบฮะแต่ว่าเป็นไส้ข้าวเหรอ หรือว่ามีหมูข้างในด้วย
你
มีหมูด้วยเหรอเดี๋ยวผมลองชิมดูฮะ อืม
อะไร
老个
有吗？
<laughs>
有点。
อันนี้มันเป็นไส้ข้าวมากกว่านะ
ข้าวเหนียว
อ๋อไส้ข้าวเหนียวครับเพราะว่ามีหมูนิดเดียว ครับกุนเชียง ที่ไทยมีกุนเชียงเส้นเล็กๆนี้ไหมครับ ผมไม่เคยเห็นนะครับ ปกติกุนเชียงที่ประเทศจีนมันมีหลายแบบ ที่จริงถ้าเป็นของมณฑลยูนนานเนี่ยมันจะเป็นกุนเชียงแบบเค็มๆเผ็ดๆอันนี้เป็นกุนเชียงเหมือนพวกมณฑลกวางตุ้งเนาะ พวกมณฑลกวางตุ้งจะเป็นอย่างเงี้ยก็คือเหมือนของที่ประเทศไทยเนี่ยแหละฮะจะหวานๆ อันนี้มีใครรู้บ้างฮะ นี่พอดีผมจิ้มไปแล้วนะอันนี้คืออะไรฮะ
对，吃点炒饭。
เด้งๆดึงๆด้วยนะ นี่เป็นหลอดลมครับหลอดลมหรือหลอดเลือด หลอดลมของวัว <laughs> ผมไม่เคยกินที่ไทยนะแต่มาที่จีนเนี่ยจะได้กินครับ นะ มันจะ ผมว่า กรุบกรุบ กรุบกรุบเลย แต่เขาต้มมาก่อนแล้วมั้งเนาะ
น่าจะ เนี่ยน่าจะลวกน้ำมา
เพราะว่า ต้องต้มมาก่อนแน่เพราะว่ามันไม่เหนียวมันกรอบ
香蕉，我想要巧克力和玫瑰和，我也想要玫瑰和巧克力。
อะไรดี
我想要这个，
คือปั้นปั้นปั้นไว้ อยู่นี่อยู่นี่
我还想要这个，我还有这个，我还要这个和这个和这个，这个打不了。
แล้วอันนี้เป็นอะไรวานิลาหรือเปล่า
Mango。
Mango เป็นไงแล้วอร่อยไหมคะ
เอาเลย
หวานหวานไหม
นะ One.
หวานครับ
You look at me. That. ได้
อ๋อ เอามานิดเดียวเพราะตักไม่ได้เดี๋ยวป้าป๋าต้องไปตักให้นะ
แต่เข้มข้นดีอ่ะ
เข้มข้นเหรอ
เดี๋ยวตัดให้พ่อด้วย
ฮะ
<laughs> เมื่อกี้ทีนี่นะ
อ๋อ แล้วอยากจะถามว่าพอดีเห็นเด็กกินน้อยเขาคิด90หยวนเท่ากันหรือเปล่า
ไม่เด็ก ไม่ถึง130เขาฟรี
เดี๋ยวเด็กไม่ถึง130อะไร
เซน
เออเด็กสูงไม่ถึง130เซนนะฮะ
ความเซน
ฟรีเลยเหรอ อ๋อแล้วสโนถึงเปล่าตอนเนี้ย อ๋อสโนกินฟรีใช่ไหม เออ <laughs> แล้วซีซีอ่ะซีซีเหมือนผู้ใหญ่
ซีครึ่งราคา68เหรียญ
แล้วพ่อล่ะพ่อ
60อายุ60ครึ่งไปก็68เหรียญ
อ๋องั้นมีแค่เราสองคน90หยวน เดี๋ยวไหนๆก็พูดแล้วแล้วขาไปโดนอะไรมา ล้มไหน
ล้มค่ะ ล้มที่บ้าน
ล้มที่บ้าน ล้มหนักเลยเหรอตกบันไดเปล่า
ไม่ได้ตกบันไดคือนั่งแล้วก็ลุกขึ้นมาแล้วก็ล้มไปเลย
แล้วก็ล้ม แบบ
กระดูกหัก
แซกระดูกหักเลยแสดงว่าต้องลดน้ำหนักนะเพราะว่าแค่ยืนขึ้นมาก็ล้ม
เอาให้เอาให้
เอาให้ป๊าป๊าเอาให้
อ๋อโอเคเดี๋ยวว่าป่าเอาให้โอ้ยเกือบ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 นี่จับได้อยู่
เย้
โอเค ยังกินกันไม่หยุดฮะ <laughs> กินไอติมหลายถ้วยแล้วก็กินเป็นแบบแท่งด้วย แล้วข้าวก็ไม่ค่อยกินได้กินดีๆเนี่ย
นุกกินพอ
หนูกินเป่าแล้ว
มันจะตกไหม
เป่าแปลว่าอิ่มนะฮะหนูกินอิ่มแล้ว หนูกินเป่าแล้ว โอเค <laughs> หนูกินอิ่มแล้วค่ะ
นุกกิน อิ่มแล้ว
ค่ะซีซี ต้องอะไรนะกดอะไรนะ
ยก
ถ้าชอบคลิปแบบนี้ต้อง
ไปก่อน
ถ้าชอบคลิปแบบนี้กดอะไรครับ
จับ
ไลค์
ไอ้ถ้าเขาเล่นไม่ใช่
และกระดิ่งแจ้งเตือน ครับเพราะว่า
ไอ้นี่มังกร
มะม่วง เพราะว่ามีคลิปแบบนี้ทุกๆสัปดาห์นะครับแล้วก็จันทร์ถึงศุกร์เนี่ยอย่าลืมนะครับผมมี พวกสอนขายของออนไลน์ทำธุรกิจออนไลน์แล้วก็สั่งของจากจีนหรือว่าอะไรพวกนี้นะครับ
เอาอีก
คลิปฟรีๆมีทุกๆสัปดาห์นะครับติดตามกันได้เลยครับ
เอาอีก
บ๊ายบาย
สวัสดี
สวัสดีค่ะ